ก็ตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่ภาคใต้เหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาชมบอนสีภาคใต้นะคะ
ไอ้นี่เอาขึ้นมายายนี่
บ้านของ สวยๆเลยบ้านของพี่สาวค่ะ ท่านผู้ชมมาดูกันค่ะมีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ค่ะ ท่านผู้ชมคะ อันนี้นะคะเขาเรียกว่าหน้าวัวแดงหรือแดงหน้าวัวนะคะ ท่านผู้ชมสวยมากๆค่ะอันนี้เป็นต้นไม้ของเป็นบอนสีของภาคใต้นะคะ จะมีที่ภาคใต้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าเลืองลาหุนนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เลืองลาหุนนะคะ เพราะใบเขาก็จะเป็น เนี่ย
ไอ้นี่เรามาใส่แห่งเดียวกัน
เลืองลาหุนนะคะ ท่านผู้ชมเลืองลาหุนนะใบเขาจะสั้นอย่างนี้นะคะ ท่านผู้ชมนี่สวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมดูดิมีหลายต้นด้วยค่ะ นี่ เยอะมากค่ะ ท่านผู้ชมสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ท่านผู้ชม แต่บางที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็ผสมกันหลายอันค่ะ ผสมกันหลายอันเลย นี่มีหลายอัน นี่มีหลายอันเลยค่ะ ท่านผู้ชมมีหลายสีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีเหนาค่ะ ยังไม่กัดสีนะคะ อีเหนา นี่สวยงามมากค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่มาดูต่อค่ะ
ปล่อยเบลแล้วครับเลย
นี่อันนี้เป็น แก้วสารพัดนึกนะคะ ท่านผู้ชมนี่กำลังสวยค่ะ ท่านผู้ชม
เล็กเลยวะ
นี่กำลังสวยเลยค่ะท่านผู้ชม
มันเอามามันไม่ออกมันเอามาคว้างมัน
อันนี้สาวน้อยปะแป้งนะคะท่านผู้ชมเป็นไม้พื้นบ้านนะคะ
ถ้าออกของเรานี่ย่อยเลย
นี่ อันนี้ก็ น่าจะเป็น
ไม่ได้รดน้ำไม่ได้เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยดีละ
อันนี้กวนอิมหรือสหัสเดชะพี่เล็ก
กวนอิม
อ๋ออันนี้กวนอิมนะคะ ท่านผู้ชม กวนอิมนะคะ แล้วก็แซมมาด้วยกับไอ้นี้เรื่องละหุ่นนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมสวยงาม คือบอนนะเขาเลี้ยงแบบบ้านๆนะคะ ท่านผู้ชมมันก็เลยสีสันสวยนะคะ แล้วก็ธรรมชาติก็ดีด้วยนะคะ ที่นี่อากาศก็ดีน้ำก็ดีฝนตกแทบจะทุกวันค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะนี่ ฟอร์มใหญ่มากค่ะ ท่านผู้ชมกระถางนึงเนี่ยนะมีประมาณเกือบ10 กว่าต้นค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ นี่มันก็จะเป็นสองแบบนะอันนี้เนาะ ดูดิ สวยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นไม้ป่าก้านดำนะคะ ท่านผู้ชม เป็นไม้ป่าก้านดำค่ะ อันนี้ก็ต้นไม้บอนสีของภาคใต้เหมือนกันนะคะ ที่ภาคใต้จะมีเยอะเลย ทับทิมแดงนะคะ เรียกได้สองแบบนะคะ ท่านผู้ชม นี่ ทับ อะไรนะเขาเรียกทับทิม ทับทิมแดง กับทับทิมสยามอันเดียวกันนะคะท่านผู้ชมสีที่เรียกได้สองแบบนะคะท่านผู้ชม บางคนก็อาจจะเรียกเป็นทับทิมสยามบางคนก็จะเรียกทับทิมแดงนะคะแล้วแต่จะเรียกนะคะท่านผู้ชมคะ นี่อันนี้ก็เป็นอีเหนาเหมือนกันค่ะงามมากฟอร์มใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม ดูสวยมากๆเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ป่าก้านดำเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม สวยๆเลยฟอร์มใหญ่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่อันนี้ก็กำลังออกเลยเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นผีเสื้อชมพูนะคะท่านผู้ชมคะ นี่ สวยค่ะท่านผู้ชมอันนี้พี่สาวเขาบอกว่า เขา ผ่าหัวนะคะแล้วก็เอาไปอบไว้นะคะตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยพอ 4-5 วันไปเปิดมาเนี่ยเขาก็เปิดออกมาแล้วก็เอาปล่อยไว้อย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นนะคะท่านผู้ชมดูดิ เนาะมือเย็นน่ะเนาะเขาก็เลยปลูกได้ <laughs> สวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูต่อค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชม อันนี้สวยมากเลยค่ะแต่ไม่รู้จักว่าไม่รู้จักนะคะว่าชื่ออะไร อันนี้เป็นพญาจงอางค่ะท่านผู้ชม พญาจงอางนะคะท่านผู้ชม นี่ก็อีเหนา สวยนะเหนาที่นี่สีสันเขาจะสวยจะขาวสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะดูดิจะแตกต่างกันกับที่บ้านเรามากเลย
เต้าเห็นได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็น
ฮะ
ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะผสมกับสาวน้อยป่าแป้งนะคะท่านผู้ชมเนี่ย สวยๆเลยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวหมายการดำเอาไปแต่ยัง
นี่
ไม่ได้อบแต่ว่าอันนี้มันจะ
<laughs> นี่ก็จะเป็นอีเหนาเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม นี่สวยมากสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดู แต่ละต้นสวยงาม เดียวกันค่ะท่านผู้ชม นี่สวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ดูเลยค่ะสวยมากๆเลย สวยมากๆเลย
อันนี้ทำไมมันสีเนี่ย
มันอยู่ใกล้บอนสีไงพ่อ
อืม
นี่ดูดิท่านผู้ชมดูอีเหนา เขาอยู่ใกล้บอนสีเกินไปค่ะท่านผู้ชมเขาก็เลยเป็นสี <laughs> เขาก็เลยจะออกเป็นสีชมพูเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆกระถางสีชมพูค่ะท่านผู้ชมเขาก็เลยจะออกใกล้กระถาง กระถางเขาจะออกเป็นสีชมพูหน่อยๆนะคะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็อย่างสวยค่ะอันนี้ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชมดู นี่ เยอะเลยนะเขาปลูกไว้เยอะเลย นี่เขาเรียกโพเงินนะคะท่านผู้ชมคะนี่กำลังแตกหน่อเยอะเลยค่ะท่านผู้ชม โพเงิน เยอะเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นพระยาเสวตค่ะ พระยาเสวตนะคะท่านผู้ชม นี่สวยค่ะต้นไม้นี้สีสันสวยมาก นี่เป็นสตรอเบอรี่สตาร์นะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่สวยๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่อันนี้ก็จะเป็นเสือพรานค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นเสือพรานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรืองลาหุนนะคะท่านผู้ชม อันนี้เขาไม่ขายนะคะเขาปลูกไว้โชว์เฉยๆค่ะท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น Bubble Red ค่ะสวยมากอันนี้ฟอร์มสวยจริงๆเนาะพ่อเนาะ
อืมสวย
ฟอร์มสวยมาก ดูดิ Bubble Red ฟอร์มสวยจริงๆอันนี้เขาเรียกอะไรพี่เล็กเนี่ยต้นนี้
ไม่รู้อะไรมันนะ
อันนี้
ไม่รู้จักชื่อนั่นนั่นนั่นก็เลยนะ
อันนี้นะจะ
อันเดียวกันไหมชื่อ
ชื่อเดียวกัน
อันเดียวกันเลยนั่น
เดียวกัน ใช่ไหม
น่าจะอันเดียวกัน นะ
สวยเนาะ
ด้วยไอ้นั่นนะ
สวยมาก
นี่อันนี้นี่ต้องไว้ข้างบนเดี๋ยวนั่นน่ะ
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่มาก
ไอ้นู่น
อันนี้เป็น ไก่ตัวงามนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จะต้องไว้ข้างบน
นี่ไก่ตัวงามค่ะท่านผู้ชม
นี่ไก่ตัวงามสวยมันอยู่
สวย นี่ อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ค่ะท่านผู้ชม
มันเป็น อะไรลูกไม้เหรอ
ไม่ใช่ลูกไม้อะไร อะไรนี่แหละจำไม่ได้ นี่สวยค่ะท่านผู้ชมคะ ดูดิ มีเยอะเลย นี่แบบนี้ก็สวยเป็นด่างด้วยนะคะท่านผู้ชมไหนดูดิ เป็นด่างด้วยอย่างสวยเลยท่านผู้ชมเราพามาดูบอนสีกันแล้วนะคะบอนบ้านๆสวยๆแบบนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยช่องขยันเที่ยวชาแนลเรานะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ